แต่ตัวผมจบเชฟครับจบจาก เชฟที่อเมริกาครับเราก็ต้องสู้ครับถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเราไม่สู้เราก็เสียโอกาส
เราตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วไงว่าเรามองแม่มองตั้งแต่แรกแล้วว่าตลาดไทเขาต้องพาเราไปไกลได้ ผลที่สุดมันก็สำเร็จ ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยรุ่นแรกรุ่นบุกเบิก ก็จะต้องกว้างกว่าตลาดอื่นแหละอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยมา ก็เลยตัดสินใจโอเค ย้ายจากตรงนู้นมา หาเองเลยค่ะ ถ้าในประเทศไทยเราใช่ไหมอย่างหอมแดงนี่ก็เป็นลำพูนเชียงใหม่อุตรดิตถ์ แต่พักหลังมาจะเริ่มมีศรีสะเกษศรีสะเกษนี่จะออกล่าสุดเขาก็สินค้าเราก็จากเกษตรกรไทยแน่นอนส่วนมากเลยนะ ที่เอาไปบริโภค ที่เอาไปต่อเราแล้วก็ไปขายปลีกในตลาด ที่ไปบริโภคสองก็โรงงาน แล้วมีลูกค้ามารับกับเราแล้วเขาก็ไปรีของเขาจะ packing ส่งยุโรปอ่ะ อันนี้ก็มีแต่เราก็หาของที่มีเกรดดีให้เขา30 กว่าตัน ต่อวันคุณภาพของความซื่อสัตย์ นี่เป็นหลักเลย
ผมก๊อฟ อานุภาพ เลิศพัฒนวงศักดิ์ครับขายอยู่ร้านเจยูครับตลาดหอมกระเทียมครับจริงๆเริ่มต้นจากพ่อแม่ขายมาก่อนครับขายมาประมาณ30 ปีแล้วครับตอนแรกๆครับ พี่สาวเขาบอกว่าอยากมีรายได้เขาก็เลยคิดว่าโอเคอยากมาเริ่มตรงนี้แต่ตัวผมจบเชฟครับจบจาก เชฟที่อเมริกาครับก็เลย ไม่ คิดว่าจะทำอาหารแหละครับแต่ว่าเขาบอกให้มาช่วยก่อนแต่พอทำไปทำมากลายเป็นเฮดหลักของครอบครัว <laughs> ก็คือนับจากศูนย์เลยครับที่สินค้าอะไรก็เรียกว่าไม่รู้ครับ ก็เริ่มแล้วก็ดูไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับทำไงให้เราเก่งเท่าเขาหาเทคนิคว่าเขาทำยังไงเราลองทำตามดูได้ไหมแล้วก็ต้องแข่งกันด้วยที่คุณภาพสินค้าครับก็ต้องสวยด้วยถูกด้วยครับเราก็ต้องสู้ครับถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเราไม่สู้เราก็เสียโอกาสแล้วก็ใครก็รู้จักว่าตลาดไทเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้คว้ามาแล้วนะครับและที่เหลือก็คือทุกอย่างทุกอาชีพทุกอาชีพเลยครับขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นนะครับถ้าเราพัฒนามันได้ดีทุกอย่างมันก็ไปได้ดีครับ